ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้มีโอกาสถือว่ามาร่วม ส่งกำลังใจเด้อ มาร่วมเติมกำลังใจให้สำหรับผู้ประสบภัย อันนี้มาจากอำเภอ โอ้นะครับผู้ประสบภัยมาจากกันทรลักษณ์จะขอให้นะครับตลอดปลอดภัย เอ่อ ให้สงบยัง เร็วพลันเอ่อจังไดกะมามือนี้ก็ถือว่า สาวน้อยแพงนะครับในเรื่องเห็น ถือว่าศรีสะเกษนี่เป็นโอ้เขาโอ้น้ำของสาวน้อยแพงนะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง อ่าก็เลยว่ามือนี้บ่ได้นิ่งดูดายนะครับก็เลยนำ นะครับน้ำโมวสิเป็นน้ำแล้วก็ อาหารแห้ง นะครับมาม่านมสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันก็อยู่ในถุงถึงพ่อมากแต่ว่าก็ถือว่าด้วยกำลังใจด้วยใจจริงๆที่จะมาซอยเหลือนะครับแต่ขอให้พ่อพ่อแม่อยู่ดีไม่แห้งเด้อเอาอยู่ดีไม่แห้งพุทธรักษาบุญรักษาองค์สยามเทวาธิราชปกปักรักษาคุ้มครองก็ให้ตลอดปลอดภัยก็ขอให้สงบแล้วก็เฝ้าในกลับบ้านกลับซองเนาะเป็นบ่คิดฮอดบ้านบ่ เออนั่นเอาเขาตัวนี้เขาเอาปลอดภัยเอาชีวิตเดือก่อนเนาะครับเนาะนะครับเอาคิดว่าอีกบ่นานเกินมือสองมือดอกก็สิสงบลงเออจะได้กับมือนี้เฮาอีหลา อุ๋งอิ๋งกับพ่อนนท์เอ่อพ่อโจ นะครับพ่อเอกไปหน่อยนะครับพร้อมกับซอนนท์แล้วก็ทีมงานภาพยนตร์คายอ้อมาส่งกำลังใจกันแล้วกันเอาอีหลาทักทายพ่อแม่จักนิดนึง
ค่ะอีหล่าก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อเฮากับคนศรีสะเกษคือกันเนาะค่ะเนาะอีหล่าก็เป็นลูกหลานทางศรีสะเกษคือกันค่ะก็เป็นห่วงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อค่ะเด้อกับคุณยายเด้อค่ะ
แม่แม่คะ ฟังพูนเขามาเบิดยังค่ะ ฟังพูนเขามามายังค่ะ
ขอให้คุณยายล่ะค่ะพ่อพ่อแม่
จ้าไอเอิ้นมาเบิดพร้อมกันเลยนะคะเอาเอาเบิดเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อหลาบ่ถิ่มทุกคนดอกจ้าพ่อโจกับบ่ถิ่มทีมงานบ่มีไผถิ่มทุกคนค่ะ
จ้า
ฮักเด้อค่ะเด้อ
เฮากะสิมามอบเนาะเอาน้ำเดี๋ยวจังที่หลังเข้ามามอบถุง อ่ามามอบถุงก็แล้วกัน นะครับถือว่าบ่แม่นถุงยังชีพเด้เป็นถุงกำลังใจถุงเติมพลังเออเอา
จ้า
เออ มีแห้ง เออเฝ้า ไปกลับบ้านกลับเมืองตลอดปลอดภัยโอ้ ครับ อันนี้ผู้นี้เพิ่นเนี่ยเพิ่งผ่านหนังไพ่ออนแล้วได้เนี่ยเพิ่นมาเพิ่นเมืองหนังไพ่ออนแล้วหนังนี่ดีเพิ่น เพิ่นว่าพี่น้องผู้ประสบภัยโดยตรงเลย ครับ
ครับตอนนี้นะครับก็ในส่วนผู้ป่วยติดเตียงไม่เป็นไรนะครับของยังเหลืออยู่นะครับของยังเยอะอยู่นะครับก็
ติดเตียงเดี๋ยวเอาไปมอบให้ญี่ปุ่นก็ได้จ้ะเอาแต่พอคนที่นั่นมาก่อน
เดี๋ยวทางผู้นำนะครับจะได้ ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนพี่น้องที่ทุกท่านที่นั่งแล้วนะครับก็ ก็จะเหลืออยู่ติดเตียงอยู่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ของ ทีมงานนะครับทีมงานของ ท่านคุณพ่อโจนะครับก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ
ได้สี่แถวจ้าได้สี่แถวค่ะ
ตามที่ดูดูก็คงจะมาหมดทุกคนนั่นแหละนะครับ
ใครเด้อคุณพ่อเด้ออยู่ดีแม่ แม่ กำลังใจกำลังใจ กำลังใจ
ติดเตียงใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกไปก็ได้ ผู้ใดมีรายชื่อได้หมดเลยนะค่ะ พี่นนท์ พี่นนท์
ฝาก ผู้เฒ่าอยู่ฟังพุ่นนะครับแต่ว่าพี่น้องไปเบิ่ง
แม่เบิ่งที่รูปแล้วทายอ่ะมันจะรูปแบบเพิ่มเถิด ย้อยางรถทำงาน รถตู้
มีผู้ป่วยติดเตียงฟังพุ่นค่ะกำลังเดินไปหาเพิ่นค่ะ
ไหนค่ะ แม่ไปยังเขาไปยัง ที่ที่ต้องหาที่ตัดก่อนจะตัดที่
โอเค
ว่าจะไปเปิด
โอเค อยู่นั่นมีธนาคารอย่าง
อืมคือหาขาย แม่นอนมาเถียง
เอาละ เอาส่วนพี่น้องอยากร่วมทำบุญเดี๋ยวเขาจะเปิดบัญชีช่วงจากจากนี้ครับ บัญชีรวมก็มีซื้อ นี่แหละพ่อโจอุ๋งอิงพ่อนนท์นี่อย่างประมาณนี้นะครับ พี่น้องไปทำบุญน้ำกัน
ป้าตากล้องทำงานดีอีหลี
สุดยอด
อู้ขอโทษขอโทษค่ะ
ว่าอะไรก่อน
คือหยัง
เดี๋ยวตอนนี้เกียงเกียงก่อน เกียงปลากระป๋อง
อีหลามาอีหลามา
น้องน้อง
แห้งแข็งแห้ง
โอ้แต่ละตัวอะไรพี่น้องครับ
ยายได้ได้ ได้อยู่ดีไม่แห้ง อ่าอยู่ดีไม่แห้ง ให้แข็งแห้งแข็งแห้ง คุณพารักษาบุญรักษา อ่าส่วนน้ำดื่มอยู่ญี่ปุ่นนะครับน้ำดื่มอยู่ญี่ปุ่น อ่าเอาเดี๋ยวหมอเป็นแม่แต่เรื่องอะไรคนนะ แห้ง
รับไปด้วย ไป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 
ทางนี้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง
ลูกเด็กแดง ใครครับบ่ได้ใครครับบ่ได้
โอ้ยพ่อเราใส่ถัง เครื่องช่วยหายใจด้วย
แข็งแห้งแข็งแห้ง เออเอาตลอดปลอดภัยคุณพอรักษาบุญรักษา เออหายเจ็บหายไข้ให้ช่วงให้เศร้า เออ ครับ
สาธุ
ไอ้ช่วงไอ้เศร้าอีกจะได้เงียบสงบลงมือสองมือกันให้พ่อกลับบ้านเร็วๆเด้อ กลับบ้านเร็วๆอยู่ดีไม่แห้ง ย่าอยู่ดีไม่แห้งเลยตาเด้ออยู่ดีไม่แห้ง เอา
อ่ะคุณตา ต้องให้เขา ไปบ้านไปไว้ ครับไปบ้านเมียเขาก็สงบดอก โอ้โห ไม่ไหวดีพี่น้องครับ สงสาร นะครับขนาดป่วยกับ
อันนั้นน้อยๆเลย
ขนาดป่วยกับพ่อแห้งเรายังได้มาเจอแบบนี้
อันนี้น้อยๆเลยเนี่ย
นะครับ
นี่น้อยๆเลยค่ะ ได้จากเดือนแล้วนะจ๊ะ
แปดเดือน ครับ เอา โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับอยู่ดีมีแห้ง